สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันนะครับกับช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์ม เอาไก่หนุ่มนะครับเพิ่งจับขึ้นฝูงมาให้ชม ตัวนี้เป็นพม่าง่อนนะครับ อายุ เจ็ด เดือน น้ำหนักตอนนี้ สองจุดสี่ โลนะครับ รอยชน สองห้าสองหก ครับ เป็นไก่สวยนะครับ แบบดี รูปหล่อมาก ดูลักษณะครับ หางกระดกอกตั้งนะครับ หน้าตาสวยครับ หลังตั้งๆชุดพี่ผลงานกำลังดีเลยนะครับ ชุดนี้ชุดสานี่นะ สำหรับพี่น้องที่สนใจก็ แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ครับ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามนะครับ สอบถามเฉพาะเรื่องไก่ชนนะครับ สนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยครับ สวยไม่มีตำหนินะครับตัวนี้ ดูครับ ลักษณะดีๆครับ ชุดนี้กำลังมีผลงานดีมากครับตอนนี้นะ สนใจก็ทักเข้ามาเลยครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ